วันนี้พบท่านพบกับเกม Phasmophobia ท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม รอคนกดแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม มาดูกันเลย มันจะสนุกแค่ไหนเป็นยังไงท่านผู้ชม มารับชมได้เลยท่านผู้ชม
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผม add ละเจอกันครับ
ขอบ ครับครับขอบคุณมากครับ เธอเธอเธอชื่ออะไรเธอชื่อเมอร์เชนเหรอเมเมย์
แล้วเราชื่อเมย์เราชื่อเมย์
อ๋อชื่อเมย์อ่ะเป็นเป็นเธอเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่
เออเสียงมันผู้หญิงเลยใช่เธอใช่แหละ <laughs> เดี๋ยวรอคนเข้าแป๊บนึงอีกคนนึง ท่านผู้ชมผมจัดกันยาวๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอิม ดูดูดูไม่ทันไม่ทันไม่แบบ ไม่ไม่มันเอ้ยไม่มันอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถกด scroll ได้นะท่านผู้ชมกด scroll ไปเลย
แล้วเราเรารออีกคน
ลึกรักแร้
กด scroll ไปได้เลยท่านผู้ชม กด scroll ได้เลย ตรงช่วงตรง YouTube ผู้ชมเข้าที่ฟันเฟืองแล้วกด เลื่อนอาจจะเอากี่วิ หนึ่งจุดสองห้า วิ หนึ่งจุดห้า วิ scroll ไปเรื่อยๆเลยถึงสองวิท่านผู้ชม ก็ผมจะทำคลิปไปยาวๆท่านผู้ชมไม่มีตัดท่านผู้ชมเล่นกันสดๆเลยท่านผู้ชมไม่ต้องตัดเลยเลยสนุกมากท่านผู้ชมเกมนี้ มันบันเทิงเร้าใจจริงๆท่านผู้ชมตั้งแต่เล่นมาเกมนี้ หันทีนึงนี่สะดุ้งตัวโกงเลยท่านผู้ชมตกใจเสียง sound effect มาก นี่เวลามันผี hunt เธอเราตกใจเสียง sound อ่ะเธอชื่อเมย์ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่เรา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 อยู่ภูเก็ตแต่ว่า เราอยู่จังหวัดภูเก็ตอะ
อ๋อ
ชื่อคุ้นๆ โอ้มีคนชื่อเมย์เยอะไปเป็นไรลืมไป
รอรอรออีกคนเข้ามา
อ่ะมาแล้วมาแล้วผลพร้อมด้วยกดเลย เดี๋ยวเล่นนะเดี๋ยวดูกันนะผู้ชม โอเคมากันเลย ไอ้นี่เอากล้องติดหัวคนละคนละคนคนละคนละคนละตัวด้วย ไอ้นี่นี่โหมดอะไรเธอนี่โหมดอะไรฮะ โหมดแบบ
Profess Profess
แบบโหมดแบบเอ่อแบบยากสุดใช่ไหมเนมเนม่าไหมเนมเนม่าไหม
ใช่ใช่ใช่ Professional
ครับครับครับ ครับครับครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว รีบเล่นรีบเล่นเลยเนม่าโหดอยู่ ไฟตัดไฟตัด อ๋อห้องไฟอยู่ชั้นใต้ดิน
เราเราเรามาแล้วมาแล้ว เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
โอเคโอเคขอบคุณมาก เฮ้ย เฮ้ย เอ็ม เอฟ เลเวลสองตรงนี้ตรงนี้ ชั้นชั้นชั้นแรกเลยชั้นแรกเลย
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้เห็นแบบ
กดกด B กด
ตรงนี้
B พูดไกลๆนะกด B เราไม่ได้ยิน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเอ่อตรงตรงนี้เลยเนี่ยเจอตรงนี้เรานี่อยู่นี่ นี่เลยนี่เลยเมื่อกี้มันขึ้นเออเลเวลสองแถวนี้แหละ ใส่
ห้องซักผ้า
น่าจะห้องซักผ้าท่านผู้ชม
เออห้องซักผ้าห้องซักผ้า
เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวของมาวาง
Hello, where are you? Are you here?
มันยังไม่หันท่านผู้ชม เธอเธอมันมี summon circle ไหมด้านล่างมันมี summon circle ไหม
Hello? Hello? Where are you? Are you here? Give up.
ต้องรีบเล่นท่านผู้ชมนี่ผีมันดุบางที เนม่าเนม่าต้องรีบเล่นบางที เตรียมกางเขนไว้ก่อนมันยังนิ่งๆอยู่ เอาไปดักไว้ก่อน
น่าจะแค่โชว์ มันมันไม่ยอมคุยด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม กลัวมากกลัวมันจะหันเอากางเขนไปวางไว้ก่อน <laughs> สนุกดีท่านผู้ชม กางเขนไป สนุกจริง
มีใครเจอของต้องสาปยัง
ยังเลยน่าจะอยู่ชั้นสองอ่ะเป็นไปได้อยู่ชั้นสองหรือไม่ชั้นแรกอ่ะ หันแล้วท่านผู้ชมมันหันแล้ว ผีหัน
แฟนโช
น่ากลัวมาก
ผีแม่งโคตรดุท่านผู้ชม มันหยุดหันยังไง
เมื่อกี้เกือบเห็นแล้ว ฮะ
รู้สึกมันยังไม่หยุดหันท่านผู้ชมกดวีพูดไม่ได้เลยกลัวมากเลยคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้เนี่ยมันหันอีกแล้ว เพื่อนมันหยุดหันหรือยังอะ เฮ้เพื่อน โอเคดูเหมือนกันนะเนี่ยผี
อืมมันมันไม่มีมันไม่คุยมันไม่แบบ
ฉันจะระวังหลังให้นาย
ผีมันตัดไฟอีกแล้วอะ
ฮัลโหลครับได้ยินครับ
เธอผีมันตัดไฟอีกแล้วได้ยินไหม เธอเธอผีมันตัดไฟได้ยินไหม ฮัลโหลครับ เอ้าไม่จะได้ยินเราไหมเราพูดฮัลโหล ฮัลโหล เธอ ได้ยินหรือเปล่า ดูเหมือนเพื่อนจะไม่ได้ยินนะท่านผู้ชม
ดอทดอทดอท มีดอทนะ
อะไรคือดอท
เอเลนคาร์ด เอเลนคาร์ด อเรน อเรนคาร์ด
เข้าไปดูอุณหภูมิก่อนนะท่านผู้ชม น่าจะเยอะอยู่
มีใครเช็คลายนิ้วมือหรือยังอ่ะ
ใช่โกส คนนี้ถือว่า
เธอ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 เจอหลักฐานอะไรบ้างยังเจอหลักฐานอะไรบ้างยังเพื่อน
เมื่อกี้นี้
โอนโอนให้ท่านผู้ชม
さようなら。
ฮัลโหลใครที่อยู่ในบ้านออกมาได้เลย มีอะไรบ้างแล้วเนี่ยจ๊ะ ล่า
เจอ music box เจอกล่อง music box ท่านผู้ชม music box music box music radio ท่านผู้ชม สะดุ้ง
ออกมาได้เลยออกมาได้เลยเลิกละเลิกละแล้วเลิกละ นายที่อยู่ข้างในบ้านอ่ะกด B กด B นะพูดไกลๆมันจะได้เรียนนะ
เธอเธอเราถ่าย music box เมื่อกี้เราถ่าย music box ได้ด้วย
เออเออ มันมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมข้างในอ่ะ หลักฐานอ่ะได้อะไรบ้างไหมอ่ะ
เอาธูปไปไล่มันยัง
มันมันต้องใช้ไม้กางเขน
ใช่ใช่ crucifix นี่แปลว่าแล้ว crucifix นี่ว่าแล้ว
เราไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหน
เธอเธอ crucifix ว่าอะไร เธอเธอ crucifix
crucifix ไม้กางเขนไงไม้กางเขนเอาไปวางกันแล้วนี่
เออเหมือนมันโดนมันเลย
ได้หลักฐานอะไรบ้างยังอ่ะ
เดี๋ยวไปดูอีก
ครบยาไปเลยก็ได้ ไปดูหนังสือให้เราหน่อยดิมีใครวางยังอ่ะ
เราวางแล้วหนังสือไม่รู้มันเขียนยัง
อ้าว
อันนี้เป็นส้มไม่แก่ละ
คนตาย
ชมตกใจหมดเลยมันโหดมากมันดุดุจริง โอ้ยมันกระโดดใส่เลยเมื่อกี้
มันมันเดินไวป่ะมันเดินไวป่ะ
ใช่ใช่มันมันมันเดินไวมันเดินไวมากเลย
เสียงมันมีเสียงเท้าหนักป่ะเสียงเสียงเท้าหนักป่ะ
มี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  ผีอะไรอะ ถือว่า
ตอนนี้ตอนนี้เข้าไปข้างในไม่ไม่เขียนหนังสือไหมลายนิ้วมือก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่เนี่ยแบบนี้เนี่ยเราเราเรากลัวหัวหดแล้วไม่กล้าแล้วไม่ค่อยอยากจะไม่ค่อยกล้าเข้าแล้วเนี่ย ดูขนาดนี้ กลัวหัวหดเลย
ตกใจหมดแค่มาวะ
<laughs> ใครเอาจานมาวางวะ
มันมันมี DOTS มันมี DOTS อย่างเดียวตอนเนี้ยที่เรารู้นะแต่ว่าไม่มี ghost orb แล้วก็ไม่คุย เราก็คิดว่ามันจะไม่เขียนด้วย ใช่ไหมได้เอาหนังสือไปวางกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไป ไม่รู้มันมันจะโดนอะไรไหมเดี๋ยวเสียวมันเนี่ย
ถือธูปไปดูก็ได้พอมันมาก็จุดแล้วก็หาที่ซ่อนเลยมันจะได้ไม่นี่มันจะได้ไม่ฆ่า
ได้นะ ไปไปอยู่หน้าบ้านเป็นเพื่อนเราหน่อยไปเอาของเอาของไปด้วย เอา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 อะไรเอาเนี่ยเอาสีขาวเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนี่ไอ้เนี่ยไอ้สีเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ทำอะไร จำไม่ได้แล้วลืมแล้ว
ที่ถืออยู่เหรอ
จำไม่ได้ลืม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไอ้ที่บนเทียนอะอยู่บนเทียนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
อันอันที่อยู่บนเทียนอะ
เนี่ยเหรอ
อันอันที่อยู่บนเทียนอ่ะ
motion sensor
ใช่
ไอ
เอออ๋อ
เวลาผีเดินผ่านมันจะดัง
เอออ๋อ
โอเค
โอเค
นั่นลองเข้าไปดู เอ้ยเสียวมันหันอ่ะมันมันพยายามจะปิดประตูใส่เราอ่ะ เธอได้ยินไหม ฮัลโหล
เขียนปะ
เสียวอ่ะ
เขียนปะมันเขียนปะ
ไม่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 ทันได้สังเกตนะกลัวมันเลย เอาอีกเอาอีกสักนะเอาเอาอีกทูบเลยเอาอีกทูบไหมเอาทูบมาอีก
ฮัลโหล
เอาทูบ เธอโยนทูบมาเราเลย
เมื่อกี้มันเขียนปะได้ดูยังอะ
ไม่เขียน
ไม่เขียนไม่คุยไม่ไม่มีออฟ
โอนี่กับออย
เอ็มเอฟมันเด้งบ้างไหมอะ
กอโย อี เอ็ม เอฟ เหรอ อี เอ็ม เอฟ เลเวลสองเอง เมื่อกี้ตอนผีออกมาเราไม่ได้วัดเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเราเดากัน
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ เออใช่ตอนผีออกมาเราก็ไม่ได้วัดเหมือนกันว่า อี เอ็ม เอฟ มันมันขึ้นถึงเลเวลห้าไหมนะมันแต่ว่าแต่ตอนมันยังไม่ออกเราวัดได้แค่สอง
ตอนตอนมันออกอะเออไม่วัดวัดมันไม่เกี่ยวตอนมันออก ต้องวัดตอนที่มันไม่ได้ล่าถึงจะรู้ค่า
โอนี่อ่ะโอนี่ดูไหมโอนี่
โอนี้อารมณ์มันจะแปรปรวน เดาเดาเลยเดาเลย
เรากดโอนี้ไปแล้วนะไม่รู้ถูกไหม ถูกไหมผู้ชมมาทายกัน อ้าวยูเรเหรอ นี่อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์เป็นสาย music box ได้นะยูเร
ตอนแรกตอนแรกมันมันโชว์ไง
เอ้ย
เราคุยแต่มันไม่ตอบ
ขอจบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ